กลางพิธีศพที่โศกเศร้า ทารกน้อยกลับขยับตัวขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้ทุกคนแทบสิ้นสติ นี่คือเรื่องราวที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น และไม่กล้าละสายตาจนถึงวินาทีสุดท้าย ท้องฟ้ามืดมนปกคลุมด้วยเมฆสีเทา เสียงระฆังศพดังขึ้นอย่างช้าๆแผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนในโบสถ์ กลิ่นธูปลอยคลุ้งทั่วห้องจนผู้ร่วมงานหลายคนต้องกลั้นหายใจ ทุกสายตาจับจ้องไปที่โลงไม้ซึ่งตั้งอยู่กลางห้อง โลงนั้นเล็กกว่าปกติเพราะภายในคือร่างของทารกน้อยที่จากไปก่อนเวลาอันควร บรรยากาศเงียบงันมีเพียงเสียงสะอื้นของมารดาที่นั่งพนมมืออยู่ใกล้โลง มือเธอสั่นไหวน้ำตาไหลรินเปื้อนแก้มไม่หยุด ผู้คนรอบข้างต่างก้มหน้าเศร้าสลดกับเหตุการณ์ตรงหน้า แต่แล้วจู่ๆเสียงบางอย่างดังขึ้นคล้ายการเคลื่อนไหวเบาๆ หลายคนหันไปมองอย่างไม่แน่ใจ ภายในโลงไม้ฝาปิดสั่นไหวเพียงเล็กน้อย ราวกับมีแรงจากข้างใน มารดารีบพุ่งตัวไปใกล้พลางตะโกน เรียกชื่อทารกด้วยเสียงสั่นเครือ ความเงียบปกคลุมอีกครั้งทุกคนมองหน้ากันด้วยสายตาสับสน และแล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ฝาโลงขยับช้าๆ พร้อมเสียงเล็กน้อยคล้ายเล็บข่วน มือเล็กซีดเซียวของทารกน้อยยกขึ้นมาอย่างช้าๆพ้นจากขอบโลง เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วโบสถ์หลายคนล้มลงกับพื้นด้วยความตกใจ มารดาตะลึงงันไม่รู้ว่าความหวัง หรือความสยดสยองกำลังเกิดขึ้นตรงหน้า หัวใจของมารดาเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เธอจ้องไปที่มือเล็กๆ ที่ขยับอย่างจริงแท้ไม่ใช่ภาพลวงตา ผู้คนบางคนรีบวิ่งหนีออกไปนอกโบสถ์เสียงฝีเท้า ดังก้องสะท้อนบนพื้นไม้ บางคนสั่นสะท้านเกินจะเอื้อนเอ่ยคำพูดได้แต่จ้องมองด้วยดวงตาเบิกกว้าง เด็กน้อยค่อยๆดึงร่างออกมาจากผ้าขาวที่พันห่อไว้ ใบหน้าซีดเผือดปากอ้าเล็กน้อยเหมือนพยายามหายใจ เสียงหอบแผ่วดังขึ้นทำให้บรรยากาศที่เงียบงันกลายเป็นเสียงโกลาหล มารดาทรุดตัวลงคุกเข่ามือสั่นเทายื่นออกไปรับร่างนั้น ลูก แม่อยู่นี่เสียงเธอแหบพร่าแทบไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เมื่อเธออุ้มขึ้นมากอดร่างนั้นกลับเย็นเฉียบราวกับก้อนน้ำแข็ง ลมหายใจที่นึกว่าได้ยินกลับเลือนหายไปเหมือนไม่เคยมี ความเงียบเข้ามาแทนที่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความกดดันมหาศาล สายตาทุกคู่จับจ้องรอคอยว่าจะเกิดอะไรต่อไป จู่ๆดวงตาทารกค่อยๆเปิดขึ้น ม่านตาสีดำลึกเหมือนหลุมมืดไม่มีสิ้นสุด ร่างเล็กสะบัดแขนอย่างรุนแรงทำให้ผ้าขาวหลุดกระจายเกลื่อนพื้น เสียงลมพัดแทรกเข้ามาทางหน้าต่างแม้ประตูและหน้าต่างทั้งหมดถูกปิดตาย เปลวไฟบนเทียนสั่นไหวแรงจนแทบดับ มารดากอดร่างนั้นแน่นน้ำตาไหลพรากแต่ในใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงหัวเราะเบาๆแหลมเล็กดังลอดออกมาจากปากของทารก ทุกคนในโบสถ์ขนลุกซู่พร้อมกันรู้ทันทีว่าสิ่งที่ฟื้นคืนไม่ใช่ชีวิตธรรมดา แสงจากโคมไฟสั่นไหวจนเงาดำของทารกทอดยาวไปทั่วผนัง และเงานั้น ไม่ได้เคลื่อนไหวเหมือนร่างจริงที่มารดากำลังกอดอยู่ เงาขยับช้าๆยืดตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกลืนกินพื้นที่ผนังทั้งแถบเสียงสวดมนต์ของพระที่ยืนอยู่ข้างโลงดังขึ้นทันที ทว่าเสียงสวดนั้นกลับสั่นเครือเหมือนกำลังเผชิญสิ่งที่เกินกำลังจะต้านทาน ผู้คนบางคนร้องไห้บางคนคลานไปกับพื้นเพื่อหาทางออก แต่ประตูโบสถ์กลับไม่ยอมเปิดแม้จะถูกกระแทกอย่างแรง ความมืดคลืบคลานเข้ามาช้าๆเหมือนหมอกดำปกคลุมทั้งห้อง มารดามองลงไปที่ลูกน้อยในอ้อมแขนอีกครั้ง และสิ่งที่เธอเห็น ไม่ใช่หน้าทารกที่เธอรู้จักอีกต่อไป ใบหน้าเล็กที่เคยไร้เดียงสากลับเปลี่ยนไปอย่างน่าสยดสยอง ผิวซีดเผือดเริ่มแตกเป็นรอยแผลเหมือนผิวไม้ที่ถูกไฟเผา ริมฝีปากเล็กฉีกยาวขึ้นเผยให้เห็นฟันคมแหลมเหมือนเขี้ยวสัตว์ เสียงหัวเราะที่เคยแผ่วเบากลายเป็นกรีดร้องก้องสะท้อนทั่วโบสถ์ เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงของเด็ก แต่เป็นเสียงทุ้มต่ำปนแหลมบาดหู ผู้คนเอามืออุดหูบางคนล้มลงกับพื้นเหมือนถูกแรงกดบางอย่างบีบคั้น พระผู้เฒ่าก้าวออกมามือจับลูกประคำแน่นสวดมนต์เสียงสั่นแต่มั่นคง ทว่าในทันทีเทียนทุกเล่มดับพรึบความมืดปกคลุมจนมองไม่เห็นแม้แต่เงา มีเพียงแสงสลัวจากตาทารกที่ส่องวาวเหมือนถ่านไฟแดง มารดาร้องไห้สะอึกสะอื้นเธอไม่อาจวางร่างนั้นลงได้ แขนของเธอสั่นไหวแต่กลับถูกพันรัดแน่นด้วยแรงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เล็บเล็กๆจิกลงบนผิวของเธอเลือดซึมออกมาเป็นทางยาว ความเจ็บแล่นเข้าสู่ร่างกายแต่สิ่งที่ทำให้เธอหวาดหวั่นยิ่งกว่าคือเสียงกระซิบ เสียงนั้นดังขึ้นข้างหูฟังดูไม่ใช่เสียงลูกแต่เป็นเสียงผู้ใหญ่หลายคนพูดพร้อมกัน แม่ พาเราออกไป พาเราออกไปจากที่นี่ เธอแทบขาดใจหายใจติดขัดราวกับถูกบีบคอ ดวงตาของเธอสั่นไหวเต็มไปด้วยความรักและความกลัวปะปนกัน เสียงสวดของพระดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงและหนักแน่นกว่าก่อน เงาดำที่เคลื่อนไหวบนผนังเริ่มสั่นสะท้านเหมือนกำลังถูกฉีกออกจากกัน แต่อีกด้านหนึ่งร่างเล็กในอ้อมแขนกลับดิ้นแรงขึ้น เสียงกรีดร้องทะลุโสตประสาททำให้กระจกสีของโบสถ์แตกกระจาย เศษแก้วตกลงมาเป็นประกายวับวาวเหมือนฝนแห่งความตาย ผู้คนต่างหวีดร้องและหาที่หลบซ่อนตัวอยู่หลังม้านั่งไม้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลและความสับสน มารดาหอบหายใจรุนแรงมองหน้าลูกที่ไม่ใช่ลูกของตนอีกต่อไป เธอรู้ว่าหากยังอุ้มร่างนี้ต่อไปอาจไม่มีวันได้ออกจากที่นี่ แต่การปล่อยวางก็เหมือนการฆ่าลูกด้วยมือของตัวเอง เลือดหยดลงจากแขนเธอทีละหยดซึมเปื้อนบนพื้นหินเย็นเยียบ และทุกหยดเลือด กลับถูกดูดซึมหายไปโดยไม่เหลือร่องรอย มารดารู้สึกได้ทันทีว่าบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นจากใต้พื้นโบสถ์ เสียงสวดมนต์ของพระดังถี่ขึ้นแต่เงาดำกลับแผ่ขยายออกมามากกว่าเดิม ผนังทั้งสี่ด้านเริ่มสั่นราวกับจะถล่มลงมา ทารกน้อยเงยหน้าขึ้นเสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงคำรามต่ำ และในดวงตาคู่นั้นแสงสีแดงกำเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเงาสะท้อน สะท้อนภาพผู้คนทั้งหมดในโบสถ์ที่กำลังหวาดกลัวจนไร้ทางหนี ราวกับว่าดวงตาของทารกน้อยกลายเป็นกระจกบานใหญ่ ทุกคนที่อยู่ในโบสถ์เห็นเงาของตนเองติดอยู่ข้างในนั้น แต่เงาที่สะท้อนออกมากลับบิดเบี้ยวผิดรูปร่าง ใบหน้าของแต่ละคนยืดยาว ดวงตากลวงโบปากฉีกกว้างเหมือนกำลังกรีดร้องอย่างไร้เสียง ความเย็นเยือกแผ่กระจายไปทั่วห้อง ลมหายใจของผู้คนกลายเป็นไอขาว ออกมาเป็นสายเหมือนถูกดึงพลังชีวิต มารดากอดลูกแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในผิวตัวเอง เธอร้องไห้ปนเสียงสั่นสะท้านทำไม ลูกถึงเป็นแบบนี้ ทารกเงยหน้าขึ้นช้าชามุมปากยกขึ้นคล้ายรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเด็ก เสียงกระซิบก้องสะท้อนในหูทุกคนไม่ใช่ลูก แต่เราเกิดจากเลือดของเจ้า ผู้คนหลายคนทรุดตัวลงไปกองกับพื้นเหมือนหมดแรง พระผู้เฒ่าพยายามอ่านบทสวดต่อไปแต่เสียงกลับขาดห้อง ลูกประคำในมือแตกกระจายเป็นเม็ดเล็กๆร่วงลงพื้นอย่างไม่มีเหตุผล และทันใดนั้นพื้นหินเย็นใต้เท้าก็เริ่มแตกร้าว เส้นรอยแตกค่อยๆกระจายออกเป็นลวดลายเหมือนตาข่าย จากรอยแยกนั้นลมร้อนผสมกลิ่นไหม้ค่อยๆพัดขึ้นมา แสงสีแดงเข้มลอดขึ้นมาจากข้างใต้เหมือนโบสถ์ทั้งหลังถูกตั้งอยู่เหนือหลุมเพลิง เสียงโหยหวนดังขึ้นจากใต้ดินคล้ายเสียงคนจำนวนมากกำลังกรีดร้องพร้อมกัน มารดาตัวสั่นหัวใจแทบหยุดเต้น เธอหันไปมองหน้าพระที่เหลืออยู่แต่ทุกสายตากลับเบิกกว้างเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง จู่ๆร่างเล็กในอ้อมแขนก็ยกมือขึ้นชี้ไปที่ประตูบานใหญ่ของโบสถ์ บานประตูซึ่งถูกปิดตายเริ่มสั่นและเปิดออกเองอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่อยู่ด้านนอก ไม่ใช่แสงสว่างจากโลกภายนอก เป็นเพียงความมืดสนิทไร้สิ้นสุดเหมือนปากถ้ำมือมาที่รอจะกลืนกินทุกสิ่ง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนในหัวของทุกคน ออกไปกับเรา หรือจะตายอยู่ที่นี่ หลายคนเริ่มเสียสติร้องไห้โวยวายบ้างก็คลานไปที่ประตูด้วยความสิ้นหวัง เมื่อใครสักคนแตะมือไปที่ขอบประตู ร่างนั้นถูกดูดเข้าไปทันทีเหมือนถูกกระชากหายไปในความมืด เสียงกรีดร้องดังขึ้นไม่กี่วินาทีก่อนจะขาดหายไป ทิ้งไว้เพียงเสียงสะท้อนเงียบงันที่ทำให้คนที่เหลือขนลุกจนแข็งทื่อ มารดาอุ้มลูกแน่นกว่าเดิมดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสับสน เธอเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่อยู่ในอ้อมแขนของตนคือพรหมลิขิตที่ฟื้นคืนหรือคำสาปที่จองจำ ขณะเดียวกันร่างทารกก็เงยหน้าขึ้นอีกครั้ง รอยยิ้มขยายกว้างจนแทบฉีกไปถึงแก้ม และเสียงหัวเราะก้องสะท้อนทั่วโบสถ์ ราวกับประกาศว่าความน่าสะพรึงกลัวเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เสียงหัวเราะของทารกน้อยสะท้อนก้องไม่หยุดราวกับกำแพงหินทุบด้านกลายเป็นโพรงก้องสะท้อนเสียงปีศาจ ผู้คนที่เหลืออยู่เริ่มร้องไห้คร่ำครวญบางคนเอามือทุบหัวตัวเองบางคนกรีดร้องเหมือนเสียสติ บรรยากาศหนักอึ้งเหมือนอากาศถูกรีดออกไปจากห้องทุกคนหายใจติดขัด เงาดำที่เคยแผ่บนผนังเริ่มลอยขึ้นเหนือศีรษะกลายเป็นรูปร่างสูงชะลูดคล้ายร่างมนุษย์ที่ไร้หน้า ร่างนั้นโน้มตัวลงต่ำจนเกือบแตะหัวผู้คนเสียงหายใจแผ่วๆหนักหน่วงดังมาจากมัน พระผู้เฒ่าที่เหลืออยู่กัดฟันแน่นยกมือขึ้นพนมแล้วสวดเสียงดังขึ้นอีกครั้ง เสียงสวดนั้นเหมือนเป็นแสงเล็กๆที่พยายามฝ่าความมืด แต่ทารกในอ้อมแขนของมารดาหันไปสบตาพระทันที เพียงแค่แววตานั้นเสียงสวดก็สะดุดพระผู้เฒ่าชะงักเหมือนถูกบีบคอ เขาทรุดลงไปนั่งหายใจหอบดวงตาแดงก่ำเหมือนเลือดกำลังเอ่อออกมา ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์นั้นร้องลั่นด้วยความสิ้นหวัง มารดาร้องไห้จนเสียงแหบพร่าขอร้อง ถ้าลูกยังเป็นลูกของแม่ได้โปรดหยุดเถอะ ทันใดนั้นร่างเล็กกลับนิ่งไปชั่วขณะดวงตาสีแดงก่ำสั่นไหว ราวกับบางสิ่งในตัวมันกำลังต่อสู้กันเอง มารดารีบกอดแน่นขึ้นหวังว่าสายสัมพันธ์จะดึงจิตวิญญาณของลูกกลับคืนมา แต่เสียงกระซิบก้องสะท้อนกลับแทรกขึ้นมาอีก แม่ อย่าหวัง เราไม่เคยเป็นลูกของเจ้าเราเกิดมาจากความตายและความกลัว มารดาแทบสิ้นสติแต่ยังไม่ยอมปล่อย เธอหอบหายใจแรงร้องไห้สะอึกสะอื้นมือเต็มไปด้วยเลือดจากรอยเล็บของลูก เงาดำที่ลอยอยู่เหนือศีรษะเริ่มแผ่ขยายไปทั่วห้อง มันโอบล้อมทุกคนไว้เหมือนกรงขังขนาดใหญ่ เสียงกระจกแตกดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นหน้าต่างทั้งสองข้างของโบสถ์ เศษกระจกพุ่งเข้ามาเหมือนใบมีดคมบาดร่างผู้คนจนเลือดสาด เสียงร้องโหยหวนดังระงมไปทั่ว แต่เลือดที่ไหลออกมากลับไม่หยดลงพื้น มันลอยขึ้นไปกลางอากาศรวมตัวกันเป็นหยดกลมๆก่อนถูกดูดเข้าสู่ปากเล็กของทารก เสียงดูดกลืนดังชัดเจนในความเงียบทุกคนที่เห็นแทบจะขาดใจ หลังจากนั้นดวงตาของทารกก็เปลี่ยนจากสีแดงเป็นดำสนิท ดำจนเหมือนหลุมลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุด รอยยิ้มบนใบหน้าเล็กๆขยายออกอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้มีเพียงเสียงหัวเราะ แต่ยังมีเสียงอีกหลายร้อยเสียงดังออกมาพร้อมกัน เสียงชายแก่เสียงหญิงสาวเสียงเด็กร้องเสียงกรีดร้องโหยหวน ราวกับว่าทุกวิญญาณที่ตายไปกำลังพูดผ่านปากของมัน มารดากัดริมฝีปากจนเลือดออกน้ำตาไหลพรากเธอเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าควรอุ้มต่อไปหรือโยนร่างนี้ทิ้งให้พ้นตัว แต่ในใจลึกๆเธอยังได้ยินเสียงหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร เสียงอ่อนโยนเบาแผ่วเหมือนลูกน้อยที่เธอเคยกล่อมให้หลับ แม่ ช่วยหนูด้วย เสียงนั้นดังขึ้นเพียงวูบเดียวก่อนถูกกลบด้วยเสียงหัวเราะอันน่าสะพรึงอีกครั้ง มารดาตัวสั่นน้ำตาท่วมหน้าเธอรู้ทันทีว่าข้างในร่างนี้ ลูกของเธอยังอยู่ แต่กำลังถูกบางสิ่งร้ายกาจกักขังไว้ และถ้าเธอไม่ทำอะไรสักอย่างในตอนนี้ ทุกคนในโบสถ์รวมถึงเธอเอง จะไม่มีวันได้ออกไปจากที่นี่อีกเลย มารดาสะอื้นไห้จนเสียงขาดห้องแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความดื้อดึง เธอรู้สึกถึงแรงเต้นเล็กๆของลูกซ่อนอยู่ใต้ความมืดนั้น ความรักและความหวังทำให้เธอไม่อาจยอมแพ้ เธอเงยหน้าขึ้นมองเพดานสูงของโบสถ์ที่ตอนนี้มีเงาดำเลื้อยคลานเหมือนเถาวัลย์ เสียงกรีดร้องรอบตัวเริ่มแผ่วลงทีละน้อย เหมือนทุกคนหมดแรงที่จะร้อง บางคนทรุดลงไปกองกับพื้นสายตาเลื่อนลอย ราวกับวิญญาณถูกดูดออกไป เลือดที่ลอยอยู่กลางอากาศรวมตัวกันเป็นสัญลักษณ์ประหลาด สัญลักษณ์นั้นส่องแสงแดงวาวบนอากาศเหมือนตราประทับของปีศาจ มารดาสั่นเทาแต่ยังยกมือที่เปื้อนเลือดลูบใบหน้าลูก เธอพูดเสียงแผ่ว ถ้าเจ้าคือสิ่งชั่วร้าย เจ้าก็จงเอาชีวิตข้าไปแต่ถ้าในร่างนี้ยังมีลูกของแม่อยู่แม่จะไม่ยอมปล่อยเจ้าไปไหน คำพูดนั้นทำให้ทารกหยุดหัวเราะในทันที ดวงตาสีดำสนิทกระพริบวูบก่อนจะสั่นไหวเหมือนกำลังถูกฉีกออกจากกัน เสียงหลายร้อยเสียงที่ดังออกมาพร้อมกันเริ่มขาดห้องสับสน เงาดำที่โอบล้อมทั่วห้องเริ่มสั่นสะท้านราวกับไม่มั่นคงอีกต่อไป ผู้คนที่ทรุดอยู่กับพื้นค่อยๆหันมามองมารดาด้วยความประหลาดใจ พระผู้เฒ่าที่นั่งหอบหายใจเงยหน้าขึ้นดวงตาส่องประกายขึ้นมาเล็กน้อย เขาเอ่ยเสียงสั่นแต่หนักแน่น ความรักของแม่ มันคือเกราะที่สิ่งชั่วร้ายไม่อาจทำลายได้ เขารวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายสวดเสียงดังจนก้องไปทั่ว บทสวดนั้นผสานกับเสียงสะอื้นและคำพูดของมารดา ทันใดนั้นร่างทารก เริ่มดิ้นรุนแรงร้องกรีดร้อง ด้วยเสียงสยดสยอง ผิวซีดเผือดแตกออกเป็นรอยแผลราวกับมีเงาอีกตนหนึ่งพยายามแยกออกมาจากร่างเล็ก ความมืดที่ปกคลุมเพดานโบสถ์แผ่กระจายออกราวกับหมอกกำลังถูกฉีกเป็นชิ้น ผู้คนที่สิ้นหวังเริ่มมีแรงอีกครั้งบางคนลุกขึ้นสวดตามพระ บางคนร้องไห้แต่ยังคงมองไปที่มารดาเหมือนยึดเธอเป็นเสาหลัก เลือดบนพื้นซึ่งถูกดูดกลืนไปเมื่อครู่เริ่มไหลย้อนกลับออกมา หยดเลือดนั้นร่วงลงบนหินอย่างช้าๆคล้ายเวลาถอยหลัง ทารกกรีดร้องสุดเสียงดวงตาสีดำเริ่มแตกออก จากความมืดในดวงตามีแสงสีขาวเล็กๆส่องวาบออกมา มารดาตกใจแต่รีบกอดลูกแน่นกว่าเดิม เธอร้องตะโกนทั้งน้ำตากลับมาเถอะลูก แม่ยังรอเจ้าอยู่ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องเปลี่ยนเป็นเสียงทารกธรรมดา เสียงร้องไห้แหลมเล็กเหมือนเด็กแรกเกิด ร่างเล็กในอ้อมแขนสั่นสะท้านก่อนดวงตาค่อยๆเปลี่ยนกลับมาเป็นสีปกติ ความมืดที่เกาะอยู่รอบตัวแตกสลายเหมือนควันถูกลมพัดหาย แสงสีแดงจากรอยแตกใต้พื้นก็ค่อยๆมอดดับ เงาดำสูงชะลูดที่ไร้หน้าเริ่มหดตัวเล็กลงก่อนจะจางหายไปเหมือนละลายเข้าไปในอากาศ โบสถ์ที่เคยสั่นสะเทือนกลับเงียบสงบอีกครั้ง แต่ความเงียบนั้นไม่ได้เป็นเพียงความสงบ หากเต็มไปด้วยความตึงเครียดและคำถามที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา มารดามองลูกน้อยในอ้อมแขน ใบหน้าซีดขาวยังคงเปื้อนรอยน้ำตาเล็กๆ แต่ดวงตาที่มองขึ้นมานั้นเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ เสียงหัวใจเล็กๆ เต้นชัดเจนแนบอก เธอร้องไห้พรั่งพรูออกมาราวกับปลดปล่อยความกลัวที่สะสมมาเนิ่นนาน แต่แล้ว ขณะที่ผู้คนเริ่มถอนหายใจโล่งออก สายตาหลายคู่ก็สังเกตเห็นบางสิ่ง ที่มุมปากของทารกน้อยยังมีคราบเลือดสีเข้มติดอยู่ และเงาจางๆของรูปร่างสูงชะลูดไร้หน้ายังสะท้อนเล็กน้อยในแววตาของเด็ก เสียงสะท้อนของเงาดำเลือนหายไปช้าๆเหมือนละลายเข้าสู่ความว่างเปล่า ผู้คนในโบสถ์ต่างมองหน้ากันดวงตายังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวปนความไม่เชื่อ พระผู้เฒ่าพนมมือกล่าวเสียงแผ่วแต่มั่นคง ทุกสิ่งได้สิ้นสุดแล้ว จงอย่าเอ่ยถึงมันอีก มารดายังคงอุ้มลูกน้อยไว้แนบอก คราบเลือดที่มุมปากถูกเธอเช็ดออกด้วยมือสั่นๆ ทารกหลับตาลงร่างเล็กสงบเหมือนทารกธรรมดาที่กำลังหลับไหล เธอหายใจลึกน้ำตาไหลพรากด้วยความโล่งอกและความรักที่เอ่อล้น แสงแรกของรุ่งอรุณส่องผ่านหน้าต่างกระจกสีแตกพังเข้ามา อบอุ่นอาบทั่วโบสถ์ที่ยังเต็มไปด้วยเศษแก้วและคราบเลือด ผู้คนที่เหลืออยู่ก้าวออกไปทีละคนบางคน ยังสั่นไหวบางคนยังไม่พูดอะไร แต่ทุกคนรู้ดีว่าพวกเขาได้เผชิญสิ่งที่เกินกว่าจะอธิบาย มารดาเดินออกไปช้าๆ อุ้มลูกไว้แนบอกไม่หันกลับมามองข้างหลัง แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องกระทบใบหน้าเธอ และแม้หัวใจยังเต็มไปด้วยบาดแผลจากค่ำคืนอันน่าสะพรึง แต่เธอก็รู้เพียงอย่างเดียว ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เธอจะปกป้องลูกของเธอจนกว่าลมหายใจสุดท้ายจะสิ้นลง